สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกมอบให้ทุกคนความรักมอบให้ทุกคนเลยนะคะรักทุกคนนะคะเช้านี้อาจจะมาสายหน่อยคิดถึงทุกคนนะคะเพราะว่าแม่หมอตื่นเช้าแล้วก็วันหยุดแล้วก็ไปใส่บาตรนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันปิยมหาราชนะคะ โอเคค่ะนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในร้ายมีดีขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และคนที่ติดตามเก่านะคะขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะและก็คนไม่ข้ามโฆษณาคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะคนไม่ข้ามหรือคนข้ามก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะรักทุกคนนะคะแบ่งบุญให้กับทุกคนเช้านี้นะคะเอาละค่ะนะคะเช้านี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะ นิมิตนะคะที่คุณสัมผัสได้ณช่วงเวลานี้นะคะส่งสัญญาณบ่งบอกว่านะคะคุณจะได้รับอะไรในช่วงนี้ทำไมนิมิตของคุณมันเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมันมีสายสัญญาณบางครั้งก็มาบ่อยเหลือเกินนิมิตนี้นะคะนั่นหมายถึงอะไรนะคะเอาละค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์ เอาละค่ะนะคะเราตั้งชื่อแรนดอมว่านิมิตที่คุณสัมผัสได้ช่วงนี้ส่งสัญญาณบอกให้คุณนะคะจะได้รับอะไรนะคะส่งสัญญาณบอกให้คุณจะได้รับอะไรณช่วงนี้แน่นอนทุกคนมีนิมิต แสดงว่านิมิตของคุณอยู่ขั้นสูงแล้วนั่นเองนะคะเป็นเพราะอะไรนะคะช่วงนี้คุณมี sixth sense คุณมีทรายอะไรหรือเปล่า นะคะบรมครูต่างๆมาช่วยทำให้เกิดนิมิตอะไรนะคะ ทุกคน นิมิตนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะสิคะนะคะคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในโอกาสที่ดีในสิ่งที่ดีชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะคุณเห็นไหมคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทในการเห็นครั้งนี้หมายถึงว่าสายสัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าคุณกำลัง จะได้มีโอกาสใหม่ๆการพัฒนาตัวเองการก้าวออกไปสู่โลกใหม่ๆโลกที่สดใสสวยงามโลกที่มีแต่ทุ่งดอกบัวตองโลกที่มีแต่ทุ่งทานตะวันโลกที่มีแต่ดอกดาวเรืองดาวเรืองก็คือความเจริญรุ่งเรืองดอกบัวตองก็คือสวยงามมากเป็นสีเหลืองสีเหลืองเฉย <laughs> คนภาคไหนเนี่ยสีเหลือง <laughs> นะคะทุกคนชีวิตของคุณนะคะเราบอกแล้วนะ ยิ่งก้าวเข้าสู่ ราศีพิจิกนะคะ แต่บางราศีก้าวเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วนะ ถึงเราจะอยู่ในเดือนตุลาก็ตามนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ นางฟ้าจะมีฤทธิ์เดชมากกว่าเทวดา นั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวพลูโตเข้าไปอยู่ในราศีพิจิก แล้วอยู่ 12 ปีนะคะ อยู่ 12 ปี ซึ่งเป็นดาวที่ 12 ปีถึง 20 ปีถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่านะคะ ดาวพลูโตจะเป็นดาวนพเคราะห์ที่ ไม่มีในระบบสุริยะจักรวาลแล้วก็ตาม แต่ดาวพลูโตยังอยู่ในโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์สากลนั่นเองนะคะ แล้วดาวพลูโตเป็นดาวที่ ปรับเปลี่ยนนะคะ คุณเห็นไหมคะ ช่วง10 ถึง 15 ปีอ่ะ เดือนเขาอยู่ในเดือนเขาอยู่ใน เดือนตุลาวิปโยคนะคะ มันจะมีการชะล้างสิ่งไม่ดีออกไปไม่ว่าจะเป็นโควิดนะคะ อะไรต่างๆที่ไม่ดีมันจะชะล้าง มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆ เห็นไหมคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหม โควิดมีข้อดีและก็มีข้อเสีย ข้อดีเกิดแอปต่างๆ เกิดให้คนมีออนไลน์รู้จักโลกโซเชียลใช้โซเชียลหาเงินเป็นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องเราดีกว่านะคะ เพราะอะไรคุณจึงได้รับนิมิตนี้นะคะ จากองค์เทพจากอะไรก็ตามนะคะ นิมิตนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นกับคุณเพราะอะไรนะคะ เพราะว่า นะคะ โอ้โห นิมิตนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงถ่ายเท ร่างใหม่สู่ร่างเก่า ร่างเก่าสู่ร่างใหม่นะคะ ก็คือร่างเก่าของคุณนะคะ ที่มันอ่อนมันยม คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดี ขนาดสามก๊กยังใช้คำนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทในเรื่องไม่ดี คุณจะได้หลุดพ้นออกจากเรื่องไม่ดี แล้วคุณจะมีความสุขเริงร่า บางคนจะได้คู่ชีวิต บางคนกำลังหาฤกษ์หายามแต่งงาน นั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆ นิมิตนี้เป็นนิมิตที่6มิตินะคะ 6 มิติไม่ใช่3มิตินะคะ ทุกคน 6 มิติเลย เป็นสายสัญญาณที่มีพลังสูงมากนะคะ ทุกคนนะคะ และนิมิตนี้จะนำพาให้ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณนั่นเอง ที่คุณได้เจอนิมิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือสายอะไรต่างๆ ณ ช่วงนี้ให้คุณได้เลยว่า ธาตุดินน้ำลมไฟในตัวคุณกำลังปรับเปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ และธาตุดินกำลังจะแข็งแกร่ง คุณจะได้รับโอกาส คุณจะมีเงินมีทอง บางคนนะคะกำลังจะได้รับเงินรับทองนะคะ ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดียิ่งขึ้น จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามา นั่นเองนิมิตครั้งนี้จะให้คุณหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์ร้าย โศกอนาถกะ โอ๊ย โทษทีค่ะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดเคราะห์ร้ายนะคะ คุณจะหลุดพ้นไม่ว่าจากอาการเจ็บป่วยที่ทุกข์ทรมานมานาน ไม่ว่าคุณจะอาการเรื่องการเงินการงานนะคะ นี่ค่ะนิมิตครั้งนี้ เพราะอะไร เพราะคุณกำลังจะได้โดนการปลดล็อกนะคะ จากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่ง จากความไม่มีคุณก็จะมีนั่นเองนะคะ นิมิตครั้งนี้จะนำพาให้คุณนะคะ นิมิตครั้งนี้เป็นนิมิตที่ดีค่ะ นิมิตที่นำพาให้คุณไปสู่โลกใบใหม่นะคะ โลกที่คุณต้องการนะคะ โลกแห่งนะคะ ศตวรรษที่ 21 เข้าสู่ศตวรรษที่ 22 เข้าสู่ยุค 9 อย่างแท้จริง นิมิตครั้งนี้เป็นสายสัญญาณที่ดี ให้คุณได้หลุดพ้นจากเคราะห์ร้ายที่คุณเคยเจอมานะคะ ตั้งแต่ปีไหนปีไหนแล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่สิ้นสุดของคุณ ใครได้เจอแรนดอมนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในนิมิตของคุณ แสดงว่าคุณมีพลังนะคะ เดจาวูสูงมาก นั่นเองค่ะ ทุกคน การเปลี่ยนแปลงนะคะ แฮงแมน คุณช่วงจังหวะนะคะ จังหวะโอกาสนะคะ คุณกำลังจะชะล้าง นิมิตครั้งนี้มันจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ เราคิดว่านะคะ คนที่เจอร้ายหนักๆ มันคือการผลัดเปลี่ยน เห็นไหมคะ เห็นคนกลับหัวไหมคะ มันคือการผลัดเปลี่ยนนั่นเองนะคะ นิมิตครั้งนี้คือการผลัดเปลี่ยนนะคะ ให้คุณได้ใจเย็น คุณที่เคยเป็นคนใจร้อน คุณก็จะใจเย็นลง คุณที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆ นับจากนี้ ปัญหาจะคลี่คลายได้ด้วยตัวมันเองด้วยจังหวะชีวิต นิมิตของคุณเป็นนิมิตที่ดี นั่นเองและจะเกิดขึ้นนะคะ ในเร็ววันนี้บางคนก็สิ้นปี บางคนจะทยอยขึ้นทยอยขึ้นทยอยขึ้น ใครที่ได้กราฟชีวิตของแม่หมอนะคะ ดูกราฟจรเป็นเดือนเป็นเดือนนะคะ กราฟจรจะบอกอยู่นะคะ ว่าดวงขึ้นเดือนไหนดวงอะไร ถ้าเป็น 100% ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าแบบว่าไม่ถึง 10% เนี่ย เดือนนั้นอ่ะ ก็ค่อยๆทยอยค่อยๆแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ ชีวิตของคุณ นิมิตครั้งนี้ ชีวิตสายสัญญาณที่สำคัญพิเศษ คุณจะมีความสุขเหลือๆ การเจรจาต่อรองอะไร ไม่ว่าการเจรจานิมิตนี้เป็นนิมิตหมายแห่งสิ่งที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง คุณจะมีการสื่อสารใช้ทักษะการสื่อสารด้วยตัวคุณเองสื่อสารกับใครสื่อสารในองค์กรสื่อสารคุณจะมีการเจรจาสื่อสารมากขึ้นภายในภายนอกองค์กรต่างประเทศคุณก็จะมีการสื่อสารมากขึ้นการสื่อสารจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆได้เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงโลกใหม่ของคุณนั่นเองค่ะโหทุกคนเราบอกเลยว่า โอ้โหแรนดอมนี้นะคะแล้วไงต่อคะ เพราะอะไรถึงเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะอะไรทำไมถึงไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นนะคะเพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคนนักสู้คุณเป็นคนนะคะมีความมานะพยายามถ้าเปรียบเทียบคุณก็เหมือนโจโฉบวกกับเล่าปี่นั่นเองนะคะคุณก็เหมือนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณได้มาเพราะคุณมีสัมผัสพิเศษเพราะคุณนะคะถึงเวลาที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะคุณไม่ใช่คนธรรมดาเราบอกเลยว่านะคะถ้าคุณมาเจอแม่หมอคุณไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนสายสัญญาณบางอย่างบอกแม่หมอแบบนั้นนะคะนิมิตนี้ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้พบนิมิตนิมิตนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้เจอนะคะถ้าบุญไม่สัมพันธ์กันยังไงคุณก็ไม่ได้เจอคลิปนี้นะคะแม่หมอเป็นแค่ผู้ส่งสารเท่านั้นการที่คุณจะได้เพราะอะไรคุณถึงได้เจอหรือได้รับนิมิตนี้เพราะว่านะคะคุณเป็นหนึ่งในนั้นในไหนคะแม่หมอ เอาเป็นว่าคุณมีของดีในตัวเองนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แม้จะโดนเถาวัลย์พันเกี่ยว คุณก็สามารถหลุดพ้นได้นี่คือความเข้มแข็งความเป็นนักสู้ของคุณนั่นเองนะคะใครที่ได้ไพ่ใบสเตนนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่แห่งความเข้มแข็งเป็นไพ่ที่การสู้เอาตัวรอดเป็นไพ่ที่ผู้ใหญ่ ให้ความรักความเมตตาเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสู้ตั้งแต่เด็กสู้มาด้วยตัวเองนะคะเป็นคนที่คุณเลือกมาเกิดที่จะเป็นคนแบบนี้เองนั่นเองนะคะ ทุกคน นะคะเพราะอะไรเพราะคุณเลือกที่มาจะมาเกิดแบบนี้และคุณก็เลือกว่าให้คุณเจออุปสรรคพวกนี้ก่อนและถึงเวลาคุณจะได้รับนะคะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เมื่อถึงเวลานะคะจังหวะโอกาสโลกแห่ง 2025 2525 ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเปี่ยมล้นนะคะ 2525 คุณคิดดูดิพศ ใช่ไหมเอ้ย 2025 ไม่ใช่ 2525 ขอโทษค่ะนะคะคศนะคะ ปีนี้ 2024 ใช่ไหมปีหน้า 2025 โลกใบใหม่ของคุณนะคะ นับจากนี้แหละคุณนับไปเลยตั้งแต่นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้พฤศจิกาธันวาแล้วก็ปีหน้าชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองมากขึ้น ถ้าใครได้มาเจอแรนดอมของแม่หมอชีวิตคุณจะปรับเปลี่ยนนะคะ เราบอกเลยสายสัญญาณบางคนที่อ่อมที่ยม พอมาเจอแรนดอมของแม่หมอดูไปดูไป มันทำให้คุณมีความสุขจากที่คุณอาจจะเป็นแบบโรคซึมเศร้าอยู่แล้วก็ได้ คุณก็หายเนี่ยค่ะ โอ้โหเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน พลังอำนาจในตัวคุณ คุณเลือกเองนะคะ ที่จะเป็นแบบนี้ คุณในอดีตชาติปางก่อน คุณเลือกเองที่คุณจะนะคะ ได้เจออุปสรรคปัญหาเสียก่อน คุณได้เรียนรู้อุปสรรคปัญหา เมื่อคุณเติบโต ได้เรียนรู้ความทุกข์เข็ญทุกข์ยาก แล้วคุณจะเติบโตในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ทุกสิ่งในสิ่งที่คุณต้องการ นั่นเองบารมีของคุณนับจากนี้ 2025 ชีวิตคุณเริ่มนับแต่วันนี้แหละค่ะ มันจะปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนนะคะ เหมือน ฤดูที่ปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ฤดูของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนนะคะ ความยิ่งใหญ่นะคะ ที่หาใครเทียบไม่ได้ นิมิตครั้งนี้คือคุณผู้เดียวเท่านั้นที่จะได้รับนะคะ ทุกคน และไม่มีอะไรจะขวางกั้น ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ผู้หญิงนะคะ บารมีของคุณเหลือล้น คุณมีอำนาจวาสนานะคะ ทุกคนดูนะคะ ทุกคนออกมาพร้อมกัน ราชินี ราชา ราชินีถือดาบ และราชาถือดาบ เพราะคุณมีบารมีนะคะ ราชินีถือดาบคือผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ ผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว ผู้หญิงที่ห้าวหาญ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็คือใครคะ ผู้หญิง แม่ย่าโมใช่ไหมคะ หรือว่าพระศรีสุริโยไทยแบบนี้ล่ะค่ะนะคะ แล้วผู้ชายนะคะ ถ้าเปรียบก็คือพระนเรศวร พระเจ้าตากสินอะไรที่คุณว่านะคะ เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักรบที่ห้าวหาญนั่นเองค่ะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบถ้าผู้ชายนะ ก็คือคุณมีทั้งหยินทั้งหยางนะคะ ก็คือสามก๊กนั่นเองนะคะ นี่คือบารมีของคุณที่เหนือกว่าใคร นิมิตครั้งนี้ เพราะอะไรคุณถึงได้รับนิมิตครั้งนี้ นิมิตต่างๆที่เป็นสายสัญญาณบอกคุณ เพราะว่าคุณมีบารมีสูงเหนือกว่าใครๆนั่นเองนะคะ ในหมู่บ้านคุณในบ้านคุณในอะไร พี่น้องคุณทำไมไม่ได้รับสายแบบนี้ ไม่มีนิมิตแบบนี้ เวลาคุณฝัน เวลาคุณไปไหน เพราะเขาไม่ได้ เป็นผู้มีมากบารมีคุณอาจจะเกิดมาในฐานันดรที่ โอเคล่ะพ่อแม่เป็นชาวนาหรืออะไรก็ตามหรือว่าอยู่ในสลัมคุณเห็นไหมคะแต่ละคนนะคะแต่คุณเลือกที่จะมาเกิดแบบนั้นเพื่อได้เรียนรู้นะคะความยากจนความ ขัดสนนะคะแบบคนอื่นนั่นเองแต่ที่จริงเนื้อในของคุณแล้วคุณเป็นคนที่มากบารมี นะคะคุณเป็นคนที่มากบารมีสูงสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะบอกนะคะต่อค่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะคะ ทุกคน คุณไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนค่ะนะคะคุณไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทำไมคุณไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเพราะว่าคุณเป็นเทพนะคะเทพที่ลงมาจุตินั่นเองนะคะอันนี้ไม่ใช่ความเพ้อฝันไม่ใช่ความงมงายมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความยุติธรรมการผลัดเปลี่ยนชีวิตคุณคุณอย่าลืมนะคะคุณมี สายสัมพันธ์เชื่อมต่อกับนางฟ้าและเทวดาและนะคะ ดาวพลูโตคุณดีมากแค่ไหนที่ช่วงโควิดคุณไม่เป็นอะไรนะคะคุณไม่ตุยนั่นเองนะคะถ้าคุณไม่ตุยแสดงว่าบุญของคุณยังเหลือเยอะมากคุณยังโชคดีกว่าใครนะคะคุณอย่าคิดว่าคนที่มีฐานะแบบเจ้าสัวนู่นนี่นั่นเขาจะไม่ทุกข์เขาทุกข์บางคนเขาหาทางออกไม่ได้บางคนเรียน แพทย์เรียนหมอจะจบแล้วแต่คะแนนสอบได้แค่50กระโดดตึกตายโอ้โหชีวิตทำไมคิดสั้นขนาดนั้นชีวิตคนอื่นอยากจะสอบแพทย์สอบหมอได้ใช่ไหมคะแต่บางคนพอสอบไม่ได้พอสอบขึ้นปี3พอจะขึ้นปี4สอบไม่ได้กระโดดตึกตายทุกคนนะคะตุยแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะนี่คือถึงเวลาของคุณแล้ว ทุกคน ทุกคนนับจากนี้คุณพกเงินนี่คือชีวิตคุณคุณพกสมบัติมหาศาลลงมาด้วยแต่ตอน ที่คุณเจออุปสรรคปัญหานะคะที่คุณยังไม่ได้รับเพราะว่าคุณยังไม่ตื่นรู้คุณยังไม่มีนิมิตนะคะที่จะมาบอกคุณสัมผัสที่6มาบอกคุณนั่นเองนะคะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนเพราะอะไรคุณต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณเลือกของคุณเองตั้งแต่คุณดื่มน้ำอมฤตเรียบร้อยแล้วค่ะว่าคุณจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ นะคะคุณพกเงินพกสมบัติมาพกอำนาจวาสนาบารมีมานะคะนับจากนี้คุณจะพ้นทุกข์พ้นหลุดพ้นจากเคราะห์เวรเคราะห์กรรมที่คุณเลือกนะคะนั่นเองนะคะ2025เตรียมตัวไว้เลยนะคะ ต่อค่ะแล้วบางคนถ้าบารมีสูงบารมีบางคนไม่เท่ากันคุณอาจจะได้รับเร็วนะคะการปรับเปลี่ยนนะคะคุณจะได้เจอคู่ที่มากบารมีเหมือนคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครมีคู่แล้วชีวิตคุณนะคะนับจากนี้จะมีการผลัดเปลี่ยนนะคะความสุขจะเข้ามานะคะ และคุณจะได้รับอะไรคะ ทุกคน ในไม่ช้านี้ คุณจะได้รับความยุติธรรม เราบอกเลยตุลาคมนะคะ ตุลา วิปโยคการผลัดเปลี่ยนเห็นไหมคะ เดือนตุลาคม นี่คือการผลัดเปลี่ยน เปลี่ยนจากนะคะ สีแดงเป็นสีขาว มีการปรับเปลี่ยนความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นเองนะคะ ความยุติธรรมนะคะ ของชีวิตคุณนิมิตครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ เริ่มสิ่งใหม่ๆ ในเดือนตุลาคม ท้ายเดือนตุลาคม เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน นั่นเองบางคนก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะคะ สามดาบ การผลัดเปลี่ยน คุณเห็นไหมคะ นิมิตของคุณครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้ผลัดเปลี่ยนความเจ็บช้ำนะคะ ความเจ็บช้ำ ความอะไร ความอ่อม ความยม บางคนเกือบตุยเลยนะคะ ได้หลุดพ้นบางคนนะคะ นิมิตของคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากหลุมดำ ออกจากวงจรที่มันพันธนาการที่ไม่ให้คุณได้รับอะไรเลย นั่นเองนะคะ จัติภายในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะได้อะไร คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ความเจ็บช้ำ ความอ่อม ความยม ความที่มันอึดอัด ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ บางคนทุกแสนทุกเลยนะคะ และที่คุณจะมีความสุข คุณจะเป็นตอนนี้นะคะ คุณก็เหมือนผีเสื้อที่เป็นหนอนผีเสื้อกำลังบ่มเพาะตัวเองนะคะ เพื่อจะเติบโตเป็นผีเสื้อที่ชาญฉลาด ผีเสื้อในชีวิตใหม่ของคุณ นั่นเอง การเงินก็จะเข้ามา คุณจะได้หลุดพ้นออกจากหลุมดำ หลุดพ้นออกจากความคิดเป็นกังวล จากความอึดอัด ความหายใจไม่ออกนะคะ จากความมืดมน ประตูถูกปิดก็จะถูกเปิด นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ คุณจะได้รับอะไรนะคะ คุณจะได้รับอะไรนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี้ย มันจะผ่อนหนักกลายเป็นเบา เบาแล้วการเงินของคุณก็จะมา แล้วความสุขก็จะกลับเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับความสุข บางคนจะได้เจอคู่รักนะคะ ที่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนำโชคมาให้กัน นั่นเองนะคะ จากสามดาบนะคะ จากสามดาบ เดือนตุลาคมนี้คุณจะปลดล็อกเรื่องความทุกข์ความอ่อม แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ประตูจะถูกเปิดนะคะ ประตู แห่งความมืดมิดของคุณ ประตูชีวิตของคุณที่เจอแต่ความมืดมน จะเปิดออกให้คุณได้รับความอิ่มเอม เหมือนคุณเป็นผีเสื้อตัวหนึ่ง ตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่แต่ร่างเดิม แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสแห่งความสุข นั่นเองบางคนจะได้รับความรักนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ ขออนุญาตค่ะ Tower ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแล้วค่ะ นิมิตครั้งนี้คุณได้พ้นเคราะห์ กรรมครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ นิมิตที่หรือว่าทรายของคุณครั้งนี้ คุณได้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ในชีวิต และมันจะไม่มีอีกแล้ว นั่นเองนะคะ คุณโชคดีมากสำหรับคนที่นะคะ เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ นิมิตครั้งนี้ให้คุณหลุดพ้นออกจากเคราะห์ร้ายไม่ว่าจะเป็นร้ายขนาดไหน คุณได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะนะคะ นิมิตครั้งนี้นะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ได้หลุดพ้นนะคะ จากความเจ็บปวด ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นิมิตครั้งนี้เราบอกเลยว่าคุณที่คุณเจ็บปวดรวดร้าว เพราะว่านะคะ แสงสว่างแห่งความขาดแคลน คุณจะไม่มีแล้ว คุณได้ร้องขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะดึงเงินของคุณมาใช้ในโลกอนาคต โลกอนาคตไม่ใช่บัตรเครดิตหรืออะไรนะคะ ในโลกคู่ขนานนะคะ นิมิตครั้งนี้ส่งเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ นิมิตของคุณฝันร้ายนี่คือนิมิตของคุณเห็นไหมคะ ตัวตนของคุณที่แท้จริงกำลังจะกลับมานั่นเองนะคะ ความชอกช้ำ The Tower นะคะ ความผิดหวังเสียใจนะคะ โอ้โห ทุกคนเราบอกเลยว่านะคะ ชีวิตคุณแต่คุณเลือกเองนะคะ คุณดื่มน้ำอมฤตเองนะคะ ที่คุณจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ นะคะ นี่คือความขาดแคลน ความเสียใจ ความสิ้นหวังต่างๆ คุณก็จะหมดไปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ แล้วชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณค่ะ นี่คือคุณจะจบสิ้นนะคะ บ่วงกรรม ความขาดแคลน ความอ่อม ความยม การผูกมัดยึดติดเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรต่างๆ นิมิตครั้งนี้ที่คุณได้รับ มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ทางเลือกใหม่ๆ รางวัลแห่งชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ อะไรคะ77นะคะ77นะคะ งานใหม่ โอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาท้าทายของคุณ ความท้าทายนี้จะนำพาให้คุณได้รับอะไรคะ77นะคะ77ความท้าทายนี้จะนำพาให้คุณได้รับอะไรนะคะ ความท้าทายนี้นะคะ เลข7เป็นสายสัญญาณแห่งจักรวาลนะคะ เป็นสายสัญญาณแห่งนิมิตนะคะ ทุกคน ใจคุณจะได้มีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ77ครั้งนี้คุณจะได้มีเงินเก็บเงินออมจากที่คุณนะคะเผชิญมานั่นเอง The Tower ได้จบลงแล้วนะคะ ฝันร้ายของคุณอุปสรรคต่างๆ จากที่ไม่มีเงินเก็บจากนะคะ ความขัดสนขาดแคลนชีวิตที่ติดขัด คุณจะไม่มีติดขัดนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 แล้วโชคครั้งใหญ่ก็จะเดินทางมาหาคุณโชครวยเหลือๆรวยล้นๆรวยเป็นเศรษฐีได้มีซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์โชคใหญ่ก็จะเข้ามาหาคุณนี่คือโชคครั้งใหญ่นะคะนิมิตครั้งนี้จะทำให้คุณได้พ้นเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทรายที่คุณได้รับนั่นเองนะคะ ทุกคน และนะคะนับจากนี้นิมิตครั้งนี้จะทำให้ชีวิตคุณนะคะได้รับโชคซ้ำโชคซ้อนคุณจะมีธุรกิจบางคนธุรกิจที่เคยซบเซาธุรกิจคุณจะไม่ซบเซาบางคนถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอคู่รักที่เป็นชาวต่างชาติเป็นคนแดนไกลก็ได้มีอายุ50ปีขึ้นไปเป็นเจ้าของกิจการนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายชีวิตคุณจะมีโชคเข้ามาก่อนและธุรกิจของคุณก็จะทำมานะคะคุณจะได้ทำงานในสิ่งที่คุณต้องการบางคนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเลยนะคะคุณจะมีอสังหาริมทรัพย์มีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะในปี 2025 นั่นเองค่ะมันจะทยอยมานะคะไม่ใช่มาครั้งเดียวนะคะ เหมือนสายน้ำที่ไหลลงมาจากเบื้องบนสู่เบื้องล่างนะคะเหมือนสายน้ำนะคะทุกคนต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับฝันร้ายของคุณหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในเดือนตุลาคมแต่มันจะทยอยมานะคะนี่คือการเงินนะคะรวยเหลือๆรวยล้นๆนับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะคุณที่แบบว่าคุณจะต้องทำงานแลกเงินชีวิตของคุณทำงานแลกเงินแต่นับจากนี้นะคะ มันจะกลับกลายเป็นคุณนะคะหาเงินด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะมีอสังหาริมทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างโชค ครั้งใหญ่คือนะคะคุณจะรวยเหลือๆคุณจะมีโชคลาภคุณอาจจะได้เงินแบบฟุกๆ50ล้าน40ล้าน1ล้านจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะหรือการทำธุรกิจของคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั่นเองค่ะนับจากนี้ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะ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 มันถึงเวลาของคุณแล้วนี่คือนะคะนี่คือ9เหรียญนี่คือ1เหรียญนี่คือ4เหรียญนี่คือมหาจักรพรรดิแล้วนี่คือไพ่ปิดท้ายคือ10ถ้วยความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสายสัญญาณบ่งบอกให้คุณได้รับรู้มันจะทยอยเป็น 2025 ชีวิตคุณเฟื่องฟูแน่นอน ยิ่งเข้าราศีพิจิกธาตุน้ำกับน้ำพลูโตก็น้ำนะคะ ดาวศุกร์ก็น้ำพิจิกคือน้ำนะคะ แล้วเขาเป็นเพศแม่ พิจิกคือเพศแม่นะคะ เป็นดาวนางฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นิมิตครั้งนี้ส่งผลให้คุณได้รับ นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ได้รับชีวิตที่แท้จริงของคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือ10ถ้วย นี่คือรางวัลแห่งชีวิตที่คุณนางฟ้าชีวิตของคุณเองที่อยู่สายสัญญาณนะคะ สัมผัสที่6นี่คือชีวิตของคุณที่คุณยังไม่เกิดมานะคะ คุณเลือกที่จะมาเกิดนะคะ คุณเลือกที่บางคนนะคะ บางคนกำลังจะมีน้องเลือกที่จะมาเกิด คนที่จะมาเกิดกับคุณ คือคนที่มีบารมีสูง และคุณก็เลือกมาเกิดนะคะ เลือกมาเกิดในที่ไหนก็ได้ แต่คุณเป็นคนมีบารมีสูง คุณเห็นไหมคะ ร่างของคุณ คุณเลือกที่จะมาเกิด แต่ว่านับจากนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มันถึงเวลาของคุณแล้ว นับจากนี้ 2025 save random นี้ไว้เลยนะคะ ใครได้ random นี้ เราถือว่าคุณมีวาสนาตรงกับ random นี้นะคะ ขอแสดงความยินดีอย่างใหญ่หลวงนะคะ นี่คือนิมิตที่คุณจะได้รับนะคะ โชคลาภนะคะ ตำแหน่งงาน เป็นเจ้าคนนายคนมีอำนาจวาสนาบารมีเงินทองนะคะ ทรัพย์สินบริวารมากมายเหลือล้น มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจนสิ้นอายุขัย นับจากนี้ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ อายุ 25 คุณก็เป็นได้ นั่นเองค่ะ วันนี้คู่รักคุณก็มีนะคะ วันนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรับความสุขเต็มๆจากนิมิตสายสัญญาณ ที่คุณไม่ว่าคุณจะฝัน ไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบจากบางสิ่งบางอย่างที่เขามาบอกคุณ นั่นคือนะคะ คุณมีพลังวิเศษ พลังอำนาจในตัวคุณนะคะ คุณมีสัมผัสที่ 6 The Sixth Sense นั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ